แม่น้ำฮัน
My name is Duke.
I want to
Tell me.
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปแม่น้ำฮันนะคะ ซึ่งมันดังอยู่แล้ว หนูว่าในซีรีส์ซีรีส์ใน YouTube vlog อะไรเกาหลีคนไทยก็น่าจะไปบ่อยแล้วนะ แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ฮาน่าพาทุกคนจะไปดูก็คือบรรยากาศคนเกาหลีว่าเขาเที่ยวกันยังไง เขาเดทกันยังไงที่ hangang ซึ่งวันนี้ก็มาสู่ช่วงเดทกัน one day นะคะ กินของอร่อยที่แม่น้ำฮัน แล้วทุกคนจะได้เห็น moment ที่คนเกาหลี วัยรุ่นเกาหลี หนุ่มสาวเกาหลี จริง ๆอ่ะเขาทำกันยังไง เขาทำอะไรกันบ้าง ไปกัน ตอนนี้เราก็มาถึงแม่น้ำฮันแล้วนะทุกคน ทุกคนดูนะข้างหน้าหนู ตอนนี้คือน่ามาถึงที่สวนชำวนแม่น้ำฮันนะคะ มีทุกคนทุกประเภทที่มาออกกำลังกาย คือคนออกกำลังกายเยอะจัดอะเอิ่มเอิ่มปกติเขาเขาไปนั่งกันตรงไหนนะที่เขาชอบไปปิกนิกกัน อันนี้คือลานจอดรถ ถ้าทุกคนสังเกตตรงนู้น มีเซเว่นอีเลฟเว่นสามารถไปซื้อได้ ดูมีของกินเยอะมากคือเซเว่นอันเบลเลอร์เลยคือที่เกาหลีเท่าที่หนูสังเกตอะจะมีคนพาหมามาเดินจูงเยอะมาก แบบเยอะมาก แล้วก็มองว่ามันเป็นเมืองที่โรแมนติกอะอธิบายไม่ถูกตรงที่ว่าอย่างประเทศไทยอะมันจะไม่ค่อยมีพื้นที่สวนสาธารณะดีๆ ใช่ไหมแต่เกาหลีอะมันจะมีอะไรพวกเนี้ยเยอะ ทีนี้พอสถานที่สาธารณะมันดีอะมันก็จะทำให้มีคนน่ะอยากมาใช้ สวยเนาะถ้าคนเขาจะมานอนปิกนิก แล้วก็ออกกำลังกายเต็มไปหมด 안녕
안녕.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
What is your name?
My name is Duke.
ผมชื่อดุครับ นี่เราก็มากับพี่ดุกซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไป일단 자리เราต้องไปหาที่ก็คือจองที่ก่อน그냥 그냥 자리 잡는 거야? 돗자리 필요 없어?
돗자리를 사도 되고
อ๋อ ก็คือไปซื้อเสื่อได้อืม
아 니면은 그냥 벤치를 잡고 앉아서 먹어도 돼.
อ่าหรือว่าจะไปหา
자유 야.
โต๊ะเหมือนโต๊ะไม้แล้วก็นั่งกินก็ได้ But you have to look at here. อันนี้ look
아,
보라고
Look, look.
ดู 너무 이뻐 와 เขาบอกว่าเขาเป็นคนพามาเองนะครับ โอเค 인정 You walking coming here, right?
어? Yep.
One hour.
어, one hour twenty minutes.
One hour twenty minutes?
Yep.
ว้าวว้าวว้าวแมลงแมลงเยอะมากทุกคนแมลงเยอะมาก
돗자리를 어떻게 사?
เขาถามว่าจะซื้อซื้อเสื่อไหม
괜찮아? 원래 보통
โอเค 그럼 돗자리부터 Let's go ก็คือเราต้องไปเซเว่นอันเมื่อกี้นั่นแหละที่เราไปก็ว่ามันใหญ่มาก แล้วเราก็ไปซื้อเสื่อ We are going to sit here. Oh, how old are you?
I'm twenty-five years old.
Oh, I am twenty-two years old.
You're twenty-two?
아니야, twenty-three, sorry.
Oh, twenty-three.
twenty-three.
Yeah.
And he living in Korea.
Yep.
I living in Thailand.
Yep. I'm living in Korea, in Seoul. And you?
Bangkok.
Bangkok, yeah.
Hey, <laughs> you know, Thailand Bangkok name is the longest name in the world.
Why?
제일 길어. 원래 방콕이 줄임말이야.
어.
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรามาลาดิลกนพทิพรสตึ๊ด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 อีกอีก이름이야. Really?
고호.
ไม่โกห
거짓말, 거 짓 말.
ก ไปเรียนมาจากไหนเนี่ยโกหก Who teach you โกหก
I don't, I, I don't believe. I don't believe.
จริงๆค่ะ You have G P T, you ask Chat G P T.
Okay, check, check later.
Oh, he don't know anything. ติ้งตง
I'm not thinking.
เออติ๊งโอ้เซเว่นอีเลฟเว่นติ้งตงติ้งตงเซเว่นอีเลฟเว่นติ้งตงเซเว่นอีเลฟเว่นไปกัน Seven so big.
Yeah.
It's like supermarket.
아, 시원 해.
โอ้ ย ลูกโป่ง
버블.
อ๋อ bubble โอ้ขนมโอ้มันของกินหมาเลย ใช่ด้วย Hey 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 hangang we have to eat ramen.
응. 지 금 사서 가기엔 너무 빨라.
อืม อ่ะ그래เขาบอกว่าตอนนี้ซื้อไปตอนเนี้ย มันจะไม่work เพราะว่ามันจะอืดอ่า this one เจอแล้วเสืออ่าสวยๆอ่ะ beautiful อันนี้แทนดีกว่าดูพรีเมียม อันนี้ดีกว่า เออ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 ฮอทดอกทุกคนมีฮอทดอกด้วย sausage ด้วยขึ้นช่าย Chicken. You don't want chicken?
어? No, no, not now, not now.
Not now?
응.
Okay. ไม่ให้กินตอนนี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย
라면은
짜증나. So we decide to order order some 뭐 시키려고 했지 우리?
어, I think no, your your the food style.
오, I can eat everything. จริงๆ everything. เขาอยากสั่งขาหมูเกาหลีเกาหลี족발 먹자
짱
그래 족 발
다 괜찮 아. 그 내가 말한 거잖아.
So I want to eat 족발. เขาบอกว่าขาหมูตุ๋นสมุนไพรเกาหลี งงอะดิ อร่อยมาก ที่นี่ดีตรงที่ว่าทุกคนรู้ไหมที่เกาหลีเราสามารถสั่ง Delivery มาส่งตามสวนสาธารณะได้เออซึ่งหนูมองว่าประเทศไทยยังไม่มีคนทำนะ Hey, you know, in Thailand, I think people cannot order food to the park.
Can't, can't, can't?
I think I I think they they are not doing that.
Oh, really?
Mm.
Oh.
But Korean people, they all have oh delivery.
มีคนสั่งเต็มเลยโคตรเท่อะทุกคนโอ้
Korean delivery application.
อืม
So so many food in this app.
เฮ้ยจ้าจัง면มีทุกอย่างเลยอะเบอร์เกอร์สลัดสเต็ก chicken
빙수
บิงซู
everything.
everything
하게 배달시킬 때
อืม
한국 여, 이 어플- 어플리케이션 이거 조심해야 되는 게
อืม
이게 원래 항상 체크가 돼 있단 말이야.
เขาบอกว่าเวลาที่เราสั่งออเดอร์ใช่ไหม มันจะมีส่วนที่เขาจะเขียนว่าไม่รับช้อนส้อม ซึ่งถ้าเราออกมาข้างนอกอย่างเงี้ย เราต้องมีช้อนส้อมใช่ไหม ก็อย่าลืมเพราะว่ามันจะถูกติ๊กไว้ตลอดเวลา เอาง่ายๆคือถ้าเราไม่รับช้อนส้อมอ่ะ มันก็คือเหมือนเหมือนกินไก่กินซุปกินอะไร ก็คือไม่มีตะกุงตะเกียบอะไรเงี้ย มันก็จะทรมาน เออ ก็อย่าลืมแค่นั้นค่ะ Good trick.
Good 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 good.
Good, good. Right now we are going to get some ramen.
라 면 라면 hangang 라면.
ใช่ hangang รามยอน so famous ดังมาก hangang รามยอนเป็นอะไรที่แบบต้องกินอ่ะ
You like ramen?
Yes.
Really?
When I was young, every day is like ramen. หนึ่งมื้อต้องเป็นรามยอนหิว배고파 배고파 อ่ะ so many mosquito. Mosquito in Thai is ยุง
융?
เอ่อยุง
융 what's the mean?
Mosquito.
Mosquito?
모기
아, 융!
เออยุง
I hate 융!
โอ
여 기가 이제 hangang 라면.
้
아, what, what kind of you want?
ชินราเมนจินรามยอนกับชินรามยอนดังที่สุดในเกาหลี ชินก็คืออันนี้ But today I want to eat this one. 열라면
열라면 매워.
อืมเผ็ดที่สุด This one, let's go. อ๋อใส่ไข่ Yeah, I want. ไม่งั้นเราสั่งอันนี้ด้วยดีไหม I want to try one sausage.
소세지?
อืม
Okay.
อืม
Thank you.
Take it. อืม โอ เค
Drink, drinks.
Drinks.
Yeah.
เอ่อ I want 이거
아침 햇살?
อ๋อ น้ำข้าวเกาหลี
You like it?
อ๋ออาจจะชิม บัต
In Thailand?
No, we don't have in Thailand. จริงๆ อันเนี้ยมันเป็นเครื่องดื่มที่ถ้าวัยรุ่นหยิบอะทุกคนจะบอกว่าชอบกินอะไรเหมือนคนแก่อะไรเงี้ย มันเป็นน้ำข้าวข้าวเอาไปต้มอะไรสักอย่างหนึ่งหวานหวานหอมๆ น่าชอบมากทุกคนโอ้
Sunkist 제로. 나도 이 거를 일본에서 처음 먹어봤어.
Zero. อ๋อ พี่เขาบอกว่าพี่เขาลองกินครั้งแรกที่ญี่ปุ่นอร่อย
맛있어. 아로에, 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 아로에.
อร่อย โอเค let's go.
아로에.
ทุกคนอันนี้ก็น่าซื้ออ่ะ ปกติต้องซื้อ ต้องซื้อแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูโชว์ทุกคนใน vlog มอกตังร้านสะดวกซื้อคลิปต่อไปนะ
봉투도 하나만 주시겠어요?
봉투는 필요 없을 것 같아요. 저기 옆에 보 면
아 니, 저 희 일본
아.
Oh my god, she's so kind. ใจดีอ่ะ ทุกคนเขาบอกว่าเดี๋ยวออกไปใช่ไหม เขาก็บอกว่ามันจะต้มมาม่าได้นะ ต้องกดตรงนี้ ให้กดคำว่าชินรามยอน ชินรามยอนกดอันนี้ แล้วหลังจากนั้นเหลือ สามสิบ วิให้ตอกไข่ มันถึงจะอร่อยที่สุด โอเค let me try ต้มเองฮานาโตะโอ้ 시작
용기 올림 메뉴 선택.
용기 올림 메뉴 선택. 신라면 메뉴 대 어
내가 선택되었 습니다. 수정 아닐까?
오. And then uh-huh. I think if Korean, if Thai people come here, 만약에 태국 사람 여기 왔어.
네.
좀 어려울 것 같은데? Because it's no English. ไม่มีภาษาอังกฤษ แอบยากนะ And put the flake.
그럴 땐 저를 부르세요.
เขาบอกว่าถ้าไม่รู้จะทำยังไงให้เรียกพี่ลุงนะคะ
할까 요?
I'm really nice. I'm master.
You master?
อ๋อเก่ง
Wow.
One hand.
어?
อืม
Really?
อืม
찡찡?
그치 มันเป็นหม้อกระดาษแต่ไม่ไหม้เฮ้ยไม่ร้อนด้วยนะ มันคือวิทยาศาสตร์นะครับทุกคน อืมโอ้ยหอมมาก พี่เขาไปรับไก่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่เขามา ระหว่างนี้เราก็มาคลุกคลุกมาม่ากันดีกว่าโอเค ต่อไข่เลยครับ มือเดียวมือเดียว สมกับอดีตเจ้าของร้านอาหารเก่งมากค่ะ เออ คนอื่นไม่ชมไม่เป็นไรชมเองทุกคน โอ้ หมดเวลาแล้ว แล้วเราก็ อุ้ยไข่ยังไม่สุกเลยอะป้าบอกสามสิบวิ ป้าคะ หนูว่าสามสิบวิไม่ใช่ หนูว่าต้องหนึ่งนาทีนะคะอ้าเราได้โต๊ะอันนี้ เย้ดีเลย งั้นเรานั่งกินตรงนี้ รอด
Hi hi everyone. The chicken arrived.
โอ้โอ้โอ้ chicken. Hey, the bag is not plastic bag.
Yes.
โอ้โอ
약 간 프라다가 명품이잖아.
้ อ่า Prada มันเป็นแบรนด์ high end ใช่ไหมแบรนด์เนม
이 치킨 이름이 프 라닭,
อ่า อ่า
프라치킨.
ว่า duck อะภาษาเกาหลีอะมันแปลว่าไก่ใช่ไหม เขาก็เลยเป็น Praduck ว้า
청양 마요 치킨.
ว้าไก่พริกมาโย and
너가 먹고 싶어 했던
cheese ball cheese ball ที่ฮาน่าอยากกิน
치즈볼 이랑
โอ
하나 추가한 건데 매운 소스.
้ ซอส ซอสเผ็ดกับซอสไก่
치킨물을 물 버리고 올게요.
แล้วก็น้ำหัวไชเท้าดอง แต่ว่าคนเกาหลีเขาจะทิ้งน้ำก่อน ก่อนอื่นทุกคนเราฉีดซอสเฟลก่อนซอสเฟลเกาหลีใหญ่มาก 안 나와. 오케이, 오케이.
봅니다.
네. 아, 너무 많아. 맛있어.
응.
우, 괜찮아?
어.
오케이. Wait, I buy this one. Sausage.
먹자.
Okay, eat. Oh my god.
이.
Are you okay? Okay, eat.
오케이.
อร่อยมาก
집에서 먹는 라면보다 hangang 에서 먹는 라면이
อืม
진짜 맛있어.
เขาบอกว่ารามยอนที่กินที่ hangang อ่ะ อร่อยกว่าที่บ้าน Better than home.
음, 음, 음.
อืม
찡찡.
จริงๆ
응, 진짜 찡찡.
No, because I make it, I cook.
음, no, no. Machine makes ramen. You just saw.
อร่อยเพราะหนูต้มเหอะจิ้ม อืม
알아이? 알아이?
นั่นเนี่ย
맛없어?
อืม
진짜?
อืม ไม่อร่อย Too much water. อืม 맛있어 หัวไชเท้าเลย
Just try.
ชีสบอล
어떻게 먹는지 알지? 먹지 마. I, I said every day Hana's troublemaker. 뇸 and 단면.
โอ้อันเน่าเหมือนกันอืมเหมือนแป้งโดนัทอะมันเป็นแป้งเหนียวเหนียวเหมือนแป้งโดนัทหนึบหนึบอะอืม spicy sauce เหมือนโคชูจัง แล้วก็วาซาบิ มาโย
고 추 마요네.
มาโยพริก
No 고추장. 맛은 아예 고추장 아니야.
그래
어.
เขาบอกรสชาติไม่ใช่โคชูจัง แต่ว่ากลิ่นเหมือนโคชูจัง
아, 어때, 어때?
Spicy.
Spicy?
อืม 그리고 too much sauce.
아,
근데อร่อย It's not fried chicken. มันเป็นไก่ย่างทุกคน แล้วก็매워 매워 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 โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ดพริกเผ็ดมาก
<laughs> I'm okay. It's okay.
So spicy. อืม ซอสมันเยอะอยู่แล้วอะเขาบอกว่าหนูกินเผ็ดไม่เก่ง หนูกินเก่ง
You know the Korean 매운 돈가스?
เกาหลีอ่ะ มีทงคัตสึมันคือหมูทอดเกาหลี
Popular place.
ซึ่ง it's really really spicy คือถ้าไปกินใช่ปะทุกคนคือเข้าห้อง ไอ ซี ยู หมดเลย
If eat,
อืม
die. My high school story, I go to my friend in the 돈가스, 매운 매운 돈가스. The food is challenging.
อืม คืออาหารนะคนเขาไม่ได้ไปกินเพื่ออร่อย ไปเพื่อที่จะแบบไปเล่น challenge ถ้าสมมติว่ากินหมดก็คือฟรีอะไรอย่างเงี้ย Eat all? You finish?
I call one one nine. 찡찡. One spoon?
อ่า
Okay,
อ่า
okay, keep keep try, keep try. Uh, five piece. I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  called one one nine. Help me. 이건 진짜 매운 거 아니야?
เขาก็เลยจะขิงว่าอีไก่อันเนี้ย ไม่เผ็ด 그렇구나. This is number one. And then cheese ball. This is number two. And then this is number three. And then chicken number four. And then ramen.
진짜 솔직하다.
เขาบอกว่าหนูเป็นคนพูดตรงมากเว้ย나는 거짓말 못해 ไม่ชอบโกหกพริกอร่อย
근 데
ซอสชื่อชื่อว่า Devil โอเค try. 맛있어 อร่อย ลองเอาไก่จิ้มดีกว่า อืม 이거 야 อืม
이거 요?
이거야 อืมอันนี้อร่อยแล้วอืมอร่อยอร่อย This is Hana style chicken with sauce
Chicken with sauce, devil sauce.
ต้องเป็นไก่กับซอสนะ ไก่มันเป็นเหมือนมายองเนสเยอะๆอะซึ่งถ้าใครไม่ชอบมายองเลี่ยนๆน่าจะไม่ชอบหนูก็เลยไม่ชอบ แต่พอใส่ซอสแล้วอร่อยมาก ว้าว devil sauce ที่สุด
어제 밥을 아예 안 먹었어.
เขาบอกเขากินข้าวในรอบสามสิบสองชั่วโมง Why?
바빴어.
ยุ่งทำไมยุ่ง
최근에 바쁜 일이 많이 생겼어요.
อ๋อ ช่วงนี้มีเรื่องยุ่งๆในชีวิตเยอะขึ้น 괜찮아 땡땡땡땡땡 괜찮아
I'm strong. Don't worry.
I'm more stronger. If someone make you sad, 누가 막 힘들게 해. Tell me I one punch 무에타이 빵빵 and kick kick.
고스트 하우스를 데려가기로 했어요. 하나 가족들이랑 짜고.
อ๋อ คือพี่ดูคนไลฟ์อยู่ใน TikTok ใช่ไหม ตอนแรกเขาอะแอบนัดกับแฟนคลับของฮาน่าว่าหลอกหนูไปบ้านผีสิง
Bombastic side eye.
Why you guys so bad? Hana family, what happened? คือล่าสุดไปกิ๊กก๊อกกับผู้ชายคุยนัดกันจะแกล้งลูกสาว เฮ้ย
그래서 몰랐구나.
โอเค today video finish. ไม่ไม่ถ่ายต่อละ Yeah, thank you everybody. ขอบคุณทุกคนนะคะ Please subscribe. Okay, everybody subscribe. Okay, bye bye. อืม
Uh, When we meet again, next episode is the ghost house really promise.
อี พี หน้าเป็นบ้านผีสิง You promise?
다 음에 만
อ่าสัญญา promise อ่ะ
Hana really hit me. Hey, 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 hey.
เขาบอกว่าหนูตีเขาเมื่อไหร่언제? อืม I never hit you 진짜. I never I never hit. ไม่เคยตีเลย ไม่เคยตีเลย จริง Wow, today is really really good day today.
<laughs>
Yes. เป็นเดทที่น่ารักมากเลยเนาะทุกคนเนาะ
꼬호, 꼬호.
จริงๆอืมจริงๆอืมจริงๆ กินเสร็จแล้วนะทุกคน เย้ อิ่มไหม
เอ็มมากมากครับ
อิ่มมากๆของอิ่มมากๆของอิ่มมากๆของ
เอ็มมากมาก
Out of ten, good.
อ๋อ six seven six seven
Why so
six.
เขาให้แค่หกเจ็ดคะแนน I think eight. Okay, clean the table.
Clean the table.
เกาหลีถ้าเป็นพวกอาหารนะคะ เศษอาหารจะต้องทิ้งแยกนะทุกคน เรากลับมานั่งที่เดิมแล้วนะคะ We come back to
Come back.
our picnic. So now sleeping. เอื้อนอน
You you 밥 먹고 바로 자면 돼지 돼.
เขาบอกว่าถ้ากินข้าวแล้วนอนเลยจะกลายเป็นหมู ไม่ถูกใจค่ะ I think Korea is really romantic city. คนเขามานั่งคุยกัน ปิกนิกกันชมวิว เล่นกันเดินเดทกันสะพานเกาหลี ที่ดังๆจะมีชื่อซงซูสะพานยังฮวา มันดังเพราะว่าสวยสวยมาก อืม คนเกาหลีก็จะชอบไปอยู่ตามสะพาน น่าจะเหมือน feel บ้านเราไปแบบพระรามแปด Thailand have to พระรามแปด
할람배.
It's really beautiful bridge in Thailand.
Oh, really?
어, 진짜 예뻐. So I think today is finish our vlog.
Yep.
Hangang recommend you guys can spend your time here. 여기 몇 시에 닫아?
Oh, twenty-four hours.
มาเมื่อไหร่ก็ได้ And ดุคือโอปป้าก็คือพี่ดูเขาแนะนำว่าถ้ามาที่นี่ต้อง
Beer is very, very, very important.
พี่เขาแนะนำว่าถ้ามาที่นี่ต้องมีลำโพงบลูทูธวางปักแล้วก็เปิดเปิดเพลง อืมก็ถ้าใครว่างๆก็ลองมาได้นะครับบ๊ายบาย
Bye bye.
See you next time.
See you.
ทุกคนสามารถกด like and subscribe ได้เลยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ได้เลย แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะผม And you can follow Duke at
Do you know Duke?
ไอ ดี พี่เขานะคะ everybody here เจอกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบาย.